จากขนมหน้าตาน่าทานรสชาติอร่อยแล้วนะคะ มาต่อเนื่องสำหรับใครที่เป็นสายอาร์ตสายศิลป์ทางนี้เลยค่ะ บรรยากาศในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเนี่ยเอาใจสายอาร์ตกับร้านระบาย Arts ศิลปะฮีลใจ เพื่อการปลดปล่อยตัวตนค่ะ พลิกโฉมอาคารเก่านะคะใจกลางเมืองยะลาสู่อาร์ตที่ต้องบอกเลยว่าโดนใจสายอาร์ตอย่างแน่นอนค่ะ ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ นายฮาซันสาแม ศิลปินรุ่นใหม่ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะจากความหลงใหลและหัวใจที่มุ่งมั่นกำลังเร่งปรับปรุงอาคารเก่าแก่นะคะ บนถนนประชานุกูล ใจกลางเมืองยะลาค่ะ เพื่อเปิดร้านศิลปะแห่งใหม่ ซึ่งใช้ชื่อว่าระบาย Arts เป้าหมายนะคะก็คือให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์และปลดปล่อยความรู้สึกสำหรับชาวเมืองยะลาทุกเพศทุกวัย ร้านแห่งนี้นะคะเกิดขึ้นจากความสำเร็จของร้านสาขาแรกที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าให้เข้ามาในพื้นที่นะคะ เข้ามาใช้พื้นที่สร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างล้นหลามเลยค่ะทำให้เกิดกระแสเรียกร้องจากชาวเมืองยะลา โดยร้านสาขาใหม่นี้นะคะ จะนำเสนอแนวคิดที่ต่างไปจากเดิม ด้วยการเน้นการตกแต่งร้านในรูปแบบของแกลเลอรี่อาร์ตแล้วก็เพิ่มบริการเครื่องดื่มเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถผ่อนคลายสร้างสรรค์ผลงานและดื่มด่ำกับศิลปะได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านคือการปลุกชีวิต ของเก่าด้วยงานศิลป์ การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ใหม่เพื่อลดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ รวมถึงนำเสื้อผ้ามือสองจากตลาดมะพร้าวยะลารวมถึงไม้เก่าประตูหน้าต่าง และกระดาษเก่ามาตกแต่งร้านทั้งหมดนะคะ ด้วยตัวเองแบบ ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ค่ะ เป็นงานแฮนด์เมดชิ้นใหม่เต็มไปด้วยเรื่องราวและคุณค่า การตกแต่งร้านนะคะ ก็คงกลิ่นอายโครงสร้างเดิมไว้เพื่อให้เกิดการผสมผสานระหว่างของเก่ากับงานศิลปะสมัยใหม่ให้ลงตัวค่ะ ซึ่งร้านระบาย Arts สาขายะลานั้นนะคะ ตั้งใจเปิดให้บริการภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ โดยจะพยายามเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ เพื่อให้ชาวเมืองยะลาได้มีพื้นที่ในการแสดงออกถึงศิลปะ และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community คนรักศิลปะในเร็วๆนี้